เป็นเข้ามหาเทวีเจ้ายาสีปทุมมา ผู้นำผ้ามงคลอันเลิศล้ำมากำให้เป็นผล ขอให้มีสุขล้นมีทรัพย์พูนทวีเกิดแก่ลูกเหล่านี้ผู้เฝ้าและผู้ซ่าสาธุเด้อลูกนี่สมหวังแล้วดังแก้วสารพัดนึกลูกนี่ฝึกกายใจย่อหวยไทยผู้บารมี ขอให้พรเหล่านี้เกิดแก่มวลมนุษย์ขอให้สุขกายใจผู้ยาได้แม่นทรงพ่อสาธุ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาพยานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคาขันธะปริทัง
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ เพื่อบูชา น้อมบูชา นมใส่หู น้อมบูชา นมใส่หัว บูชาทั่ว พื้นบาดาล เนาแดน
เดี๋ยวดูแม่ล่างนะครับ บางครั้งนี่ก็จะ บางล่างนะครับ ก็จะตะโกนบอกเลขนะ เพราะว่าบางครั้งนี่แม่ล่างก็จะชูมือบอกเลข กับ FC นะครับ บางครั้งก็จะตะโกนบอกตัวเลขเด็ดๆเลยนะครับ อย่ากระพริบตาไปไหนนะครับ คุณผู้ชมอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับ ห้ามหนีไปไหนนะครับ สาธุสาธุ จับเลขแล้วนะครับ โยนไป3ตัวนะครับ2ตัวอยู่ฝั่งนี้3ตัวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวตามเลขก่อน ตามเลขก่อนนะครับ ไปดู2ตัวก่อนนะครับ คุณผู้ชม ดู2ตัวก่อน
สองตัว
2ตัว82
2 8 2 8 3 สู้นะสู้นะ
82 82
ตัวนี้ตัวมาติดกล่อง ติดกันเลยติดกันเลย สู้กันอยู่หนา 82โอเคครับ
82เนาะ ใช้ป่าสู้ให้ผมเนี่ยให้ป้าถือให้ผมเนี่ยป้า
ขอเข้ามา
ช่วยผมเนี่ยป้าหันน้องพี่ป้า82อ๋อ
บ่ต้อง
82 82สาธุสาธุนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูเลข3ตัวกัน
945 945นะครับ
เลข3ตัว
ตัว
อ๋อ945
945
945
945ครับ 945 945 ตัว
นะ945 945 945กับ82นะครับคุณผู้ชม945กับ82นะครับ แม่ล่างให้นะครับแม่ล่างให้945กับ82 945กับ82นะครับ คุณผู้ชมเป็นเลขธูป เลขธูปก็ได้76แล้วก็79แล้วก็957นะครับส่วนเลขที่แม่ล่างโยนนะครับก็คือ945กับ82ครับ945กับ82นะครับ
มงคลใจ
พอให้เบิ่งเลขน้ำแน่พอ เลขก็ได้ที่จดได้ เลขก็บนนี้อย่างเลขของเทิง
ตัวบนนี่คือน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์คือ957กับ97กับ6กับ76
9 เอ้ย79กับ7
7 79กับ76แล้วก็957เลขขันน้ำมนต์ เลขแม่ล่างโยนที่จับลูกปิงปอง
9 4 5
945แล้วก็
5 8 2
82เนาะ ก็แคปไว้แคปไว้แคปไว้นะครับ FC แคปไว้แคปไว้เด้อแคปไว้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  เดี๋ยวต้องดูแม่ล่างอีกคนหนึ่งนะครับแม่ล่างอีกท่านหนึ่งนะครับจะได้เลขอะไรนะครับ FC แม่ล่างคนนี้ยังไม่บอกนะครับ สาธุสาธุสาธุ
มาไหมมาเอามาให้ยายนำนะ
รวยมั่นขวัญยืนนะยาย รวยรวยรวยเปิดทรัพย์เปิดโชค ให้โชคให้หมานทุกคนใครมาวันนี้ให้ได้โชคทุกคน จะเป็น3 ตัวถึง2 ตัวก็ขอให้โชคสถานที่ตรงนี้คือเปิดแล้ว นะคะ เรื่องไปนะคะ วันนี้ใครมาทุกคนให้โชคทุกคนถึงจะมาด้วยใจหรือไม่มาด้วยใจแต่อยากมาเบิงกะสร้างให้โชคคือเก่า
สาธุสาธุ ให้โชคคือเก่าสาธุสาธุ
วันนี้ไม่ได้สวยเต็มที่สวยแบบครึ่งหนึ่ง
สาธุสาธุ
เพราะว่าจำใจเพื่อคนป่วย อยากให้เพิ่นหาย แต่ก็ต้องทำใจให้ หายโรคหายภัยหายเสนียดจันไรแต่โรคที่หายไม่ได้คือโรคซับจาง
สัตว์จ้างนี่แหละ จะได้จะให้มันหายเนาะ
มีตลอด หายไปก็มาเหมือนเดิม ใส่เงินคือเก่าไหนยาย นางว่าอยู่ในเงื่อนจมอยู่นั่นละ จมยังดีแท้ เขาไปท่านได้เฮ็ดหยังละจมจมจม จมดิ
พี่บ่เอาคุณ
ให้เงินลูกหลานคือเก่า ใช่ในเงินนั่นอย่าให้แต่หลานหลาย
สาธุสาธุ ตอนนี้แม่ล่างนะครับกำลังปัดเป่า
เปิดเพลงช้าพอแล้ว
เปิดเพลง
พอจบ เครื่องมือเรา อยู่คือเก่า ให้โลกหายหาย หายโรคหายภัยแต่อย่าเพิ่งหายจากโลกนี้
ไปเปิดตัวไปเปิดเส้น
อันนี้ นี่จี้กับเปิดเพลงมาทันใจเลย มันหมุนลูกเราเอาหมุนเอาให้พระเดียว